สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องยันจังหรือว่าอายาโนะแห่ง yandere simulator กับ Jubjang อีกแล้วนะคะทุกคนวู้ฮู้ ครั้งนี้เนี่ยฉันจะจัดการยังไงกับยัยโอซานะดีนะ รู้สึกวิธีจัดการเนี่ยมันจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีวิธีหนึ่งที่โหดมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นวิธีที่ไม่ควรเลียนแบบ ไม่ควรทำตามนะคะเด็กอายุน้อยๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะพามาดูกันนะทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go พอมาถึงโรงเรียนแล้วก็ เสียงที่คุ้นเคยก็มาอีกแล้วสินะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อีโอซานะตัดผมเหรอ เฮ้ย ไม่นะ โอซานะตัดผม โอ้โห วันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วนะคะ ฉันคิดว่าฉันจะจัดการยายโอซานะสักหน่อย แหมเพื่อนหายไปคนนึงนี่ถึงกับตัดผมเลยนะยะ ฉันว่าฉันมีแผนการที่เด็ดดวงอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของฉันกับเพื่อนในโรงเรียนนี่ดีมากๆเลยนะ เนี่ยรูปยังไม่เปลี่ยนเลย ขอเวลาแป๊บนึงเนาะ ฉันอยากจะเจอเธอ เรื่อง stalker ต้องบอกก่อนนะคะว่าโอซานะเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวก stalker นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยโดนผู้ชายคนหนึ่งตามติดชีวิตอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากๆ ขอคุยเรื่องนี้แล้วกัน ได้โปรดมาพบฉันทีนะที่ rooftop ละกันชั้นบนดาดฟ้าของโรงเรียน ช่วงเวลาประมาณ กี่โมงนี้นะ4 โมงละกัน ส่ง เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยยายไรบารุก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ และไรบารุหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ โอซานะก็คงจะรู้สึกเศร้าๆหน่อยแหละ เพราะว่าเพื่อนรักหายไปทั้งคน เฮ้ย เสียใจด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันจันทร์นะคะ ฉันต้องจัดการกับยายไรบารุก่อนด้วยการใส่ยาลงไป แล้วก็เตรียมถุงดำไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็คือถ้านางล้มลงเมื่อไหร่ ฉันก็ห่อแล้วก็เอาไปเผานั่นเองนะคะ จะได้ทำลายหลักฐานของตัวเองไปด้วยนั่นไอแล้ว โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นอะ <laughs> โอ๊ย ฉันหายใจไม่ออก เฮ้ย มีคนเจอ ทำไงอะ เฮ้ย 2 คนเลยเหรอ นี่ทำไงดีอะ มีคนเจอศพอะ ตายแล้ว ไปไปไปวิ่งไปฟ้องครูให้หมดเร็วๆ ฉันจะได้จัดการศพ แกไม่เห็นอะไรหรอก มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปหัวฟ้าไป ออกไป เฮ้ย มันไปแล้วไปแล้ว ฉันขอห่อเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ต้องทำลายหลักฐานทุกๆอย่างนะคะ ด้วยการห่อศพซะก่อน วางไว้ตรงนี้ แล้วก็รีบหยิบรีบหยิบ โอ้ตัวอย่างหนัก แล้วจะมีคนเห็นฉันไหมเนี่ย ขออนุญาตแอบเนาะ โอ้ย คนเพียบเลย ตายแล้ว มีคนเจอ มีคนเจอ ฉันขออนุญาตวิ่งแป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้โห หนทางมันไกลมากๆเลยนะเนี่ย ฉันจะทำยังไงดีอะ จะทันไหมเนาะ ตำรวจกำลังจะมาด้วยอะ อีกแค่5 นาทีเท่านั้น แต่ฉันว่าแผนการของฉันในรอบเนี้ยต้องทำได้ นี่วิ่งผ่านห้องพระครูเลยวิ่ง โอ้ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ อายโนะของเราเนี่ย ไปเร็วๆเดี๋ยวมีคนเจอเฮ้ยประธานนักเรียนทำไมวันนี้ฉันว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยราบรื่นเลยแฮะฉันทำอะไรก็มีแต่คนเจอโอเคเขาอยู่ข้างๆกันหมดตรงนี้สามารถใช้ได้นะคะเราจะทำการปล่อยศพแล้วก็เผาไปอันนี้ก็คือวิธีการจัดการยาไรบารุแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน ปิดฝาและจุดไฟ เอ้ยแค่นี้เนี่ยก็จัดการไรบารุสำเร็จแล้วก็ไม่ทิ้งพยานหลักฐานอะไรเอาไว้เลยนะคะแล้วก็ไม่น่าจะมีตำรวจด้วยเพราะว่าไม่เจอศพไม่เจอฆาตกรแล้วก็ไม่เจอใครเลยก็แค่มีนักเรียนไปแจ้งว่าพบ คนตายแต่อาจจะเป็นการแจ้งความเท็จก็ได้อีสองคนนั้นจะต้องเดือดร้อนแน่ๆนะคะเดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันแล้วกันนะคะทุกคนโอซานะฉันมีเรื่องจะคุยกับเธออะแป๊บนึงได้ไหมฉันไม่ว่างเอา ดุดันใส่ซะงั้นน่ะนี่ฉันเคยช่วยเธอเอ้ย เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะเห็นจดหมายแล้วนะ นี่มันจดหมายอะไรอ่ะ stalker อย่างนั้นเหรอ ตอน4 โมง ฉันคิดว่าฉันต้องไปเจอเขาหน่อยแล้วล่ะโอ้รุ่นพี่เดินผ่านตกใจหมดเลย เสียใจด้วยนะโอซานะที่เพื่อนรักของเธอหายไปอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเธอก็หายไปอีกคนแล้วล่ะ วันนี้เรามีแผนการเด็ดๆอยู่แต่ว่าตอนนี้นี่ยันจังไม่รู้เลยนะว่า เราจะจัดการโอซานะได้ยังไงคือ มันสามารถดึงผมโอซานะเข้าไปในพัดลม ข้างบนดาดฟ้าได้แต่ครั้งนี้ผมมันสั้นแล้วอะดิแล้วฉันจะดึงหัวมันยังไงล่ะเนี่ยอยากกระชากผมอะโอ้โหฉันอยากกระชากผมอะ แหม นางเศร้าใช่นะเพื่อนหายไปคนนึงไม่มาโรงเรียนแค่วันเดียวเองเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเรียนดีกว่าฉันว่าต้องรอถึงเวลา4 โมงนะคะทุกคนทุกอย่างก็คงจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อยดี เฮ้ย แหม แค่คิดก็มีความสุขแล้วล่ะเรียนกันเถอะ วันนี้ขอเรียนเป็นเรื่องของภาษาแล้วกันเผื่อเราจะสื่อภาษารักกับรุ่นพี่ได้นี่3:30แล้ว 3:30อีกสักพักหนึ่งโอซานะก็น่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วฉันว่าฉันจะตามติดชีวิตโอซานะซะหน่อยนะเอ๊ะไรบารุหายไปไหนกันนะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอซานะโอ้อุตส่าห์ตัดผมสั้นมาเพื่อให้เพื่อนมานั่งชมตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอน่าสงสารชะมัดวันนี้เนี่ยเธอก็จะไม่ได้เจอกับเพื่อนของเธออีกตลอดกาลเอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะเผื่อเธอเนี่ยทั้งสองคนจะได้ไปเจอแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันต่อในนรกเธออย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมอายาโนะฉันไม่อยากคุยกับใครเลย แหม ไม่ต้องคุยกับใครหรอกเดี๋ยวเธอก็จะไม่ได้คุยกับใครแล้วล่ะขอโทษนะขอเดินผ่านนิดนึงอะไปไหนฉันขอไปด้วยคนได้ไหมล่ะแกจะมาทำความสะอาดกับรุ่นพี่อย่างนั้นเหรอแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าตอน4 โมงเนี่ยฉันก็จะวิ่งตามแกไปแบบติดๆเลยโอซานะ
A few moments later.
เฮ้ยจะถึงเวลาแล้วโอซานะจะ4 โมงแล้วค่ะทุกคนช่วงเวลาที่ฉันรอคอยก็ใกล้มาถึงแล้วนั่นไงโอซานะไปแล้ว คนนั้นมันจะต้องคุยกับฉันนี่เรื่อง stalker นั่นเขารู้อะไรกันมามั่งนะ ฉันก็ไม่แน่ใจนะโอซานะเธอลองคุยกับคนที่อยู่บนดาดฟ้าเองละกันตามติดชีวิตยายโอซานะผมสั้นแบบนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าฉันจะจัดการกับยายโอซานะนั้นได้หรือเปล่าเฮ้ยตกใจหมดนึกว่าคลาดสายตาไปแล้ว ยืนนิ่งๆนะโอซานะ ขออนุญาตเลย เฮ้ย เอามานี่เอ๊ะ เฮ้ย
แค่นี้ ชีวิตฉันก็ไม่ต้องมีคู่แข่งคนสำคัญทางหัวใจอีกต่อไป
โอ้โห แล้วเลือดเต็มตัวเลย ออกไปก็ไม่ได้ วิธีการฆ่านี้เป็นวิธีที่โหดมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันต้องเอาสติของฉันกลับมาก่อนนะทุกคน โอ้โหเราน่ากลัวมาก ลาก่อนโอซานะ ลาก่อน เจอกันโลกหน้า ไปอยู่กับเพื่อนแกซัดเธอ <laughs> ประเด็นก็คือ ฉันจะทำยังไงกับเลือดบนตัวฉันเนี่ย เลอะเทอะไปหมดเลย เก็บก็คงจะไม่ได้ เอาศพไปก็คงจะไม่ดี หลักฐานไม่มี มีแต่รอยเลือดเท่านั้น ฉันจะวิ่งไปได้ไหมวะ เอาวะทุกคน ลุยดีกว่า ไปแล้วจ้า วู้ฮี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจ้า อันนี้คือสีนะจ๊ะ มันเป็นแค่สีเฉยๆจ้า ทำความสะอาดสีมันเลอะตัวเนาะ ไม่มีอะไรจ้า โอเค วิ่งออกมาได้ วิ่งออกมาห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ทางขวามือ อุ้ย ผู้ชายวิ่งออกจากห้องน้ำกันเต็มเลย ฉันขอวิ่งแป๊บนึงนะจ๊ะ ไม่มีอะไรค่ะ อย่าสนใจฉันนะ โอ้ย มาถึงห้องน้ำแล้ว ขออนุญาตเลยนะคะ นุ่งผ้าเช็ดตัวแป๊บ โอ้โห เสื้อผ้าเปื้อนเลือดด้วย รอแป๊บนึงนะ ขออาบน้ำก่อน ลาลาลา ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มสบายใจแล้วนะคะ รุ่นพี่ก็คงจะไม่ได้เจอกับโอซานะอีกแล้วล่ะ โอ้โห แต่การฆ่านี้เป็นการฆ่าที่โหดมากๆเลยนะเนี่ย เอาเสื้อผ้าไปเผา อุ๊ย ลืมใส่ชุดปะโถเอ้ย นี่ หลายคนเขาเรียนว่ายน้ำแต่ฉันขอใส่ชุดยิมแล้วกัน มันจะได้ดูไม่โป๊เกินไปนะคะ แล้วก็ โอ๊ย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 มีคนเห็น อย่ามองที่มือฉันนะ ฉันไม่แน่ใจว่าเมื่อวานฉันใช้เครื่อง เผาขยะไปแบบเต็มคราบเลยล่ะ แล้วมันจะใช้ได้อีกไหมเนี่ย เฮ้ย ยังใช้ได้อยู่ ยังไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ ไม่มีอะไร เผาเลยดีกว่า จุดไฟ โอ้ยรอดตัว เฮ้ย happy เวอร์แค่นี้ก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครพบ ไม่มีใครเห็นอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน ฉันไม่ค่อยอยากเดินไปตรงนั้นแล้วอะฉันคิดว่าฉันจะปล่อยศพโอซานะให้เน่าตายอยู่คาที่ตรงนั้นดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอวิ่งแอบไปดูนิดนึงแล้วกันนะว่าศพจะยังอยู่ดีไหมแล้วใครจะมาเจอศพหรือเปล่า หรือว่าจะต้องส่งกลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งไปทั่วโรงเรียนก่อนถึงจะมีคนเห็นศพเข้า 1 2 แชะ <laughs> ลาก่อนนะโอซานะ ไปอยู่กับเพื่อนแกซะเถอะ พวกเธอไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมอ๋อฉันก็ไม่ได้ยินอะไรนี่ทำไมหรอแล้วเธอล่ะได้ยินอะไรไหมเอ๊ ฉันไม่ได้ยินนะเสียงอะไรอะมีแต่คนเรียนว่ายน้ำกันเต็มไปหมดดีแล้วล่ะเพราะว่าถ้าพวกแกได้ยินแล้วก็แกต้องตายตามไอโอซานะไปแบบไม่รู้ตัว ตอนนี้เนี่ยฉันคิดว่าฉันควรจะต้องบอกอาจารย์แหละถ้าอาจารย์มาเห็นศพเข้าเนี่ยก็ ทุกอย่างมันก็คงจะจบแล้วล่ะนะฉันก็เป็นห่วงไงเพราะว่าตรงนั้นมันไม่ค่อยมีคนไปอ่ะแล้วแกแบบดันโง่ไปเองนี่นะเพราะฉะนั้นฉันจะรีบบอกแล้วกันฉันไม่ค่อยอยากได้กลิ่นศพแกเท่าไหร่อ่ะมันเหม็นคลุ้งอ่ะเหม็นคาวเลือดสกปรก อาจารย์คะ คุณครูคะหนูมีเรื่องจะบอกค่ะมีหมาตายอยู่ข้างบนค่ะคุณครู ฮะใช่เหรอ เอาล่ะสิ ตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยจะเจอกับศพของโอซานะแล้วนะคะแล้วเขาก็มีการเรียกตำรวจแล้วด้วยทำให้ตำรวจเนี่ยเดินทางมายัง academy หรือว่าโรงเรียนของเรานะคะแต่ประเด็นก็คือตำรวจพบศพของโอซานะนาจิมินะคะที่ไม่มีหัวเฮ้ยแล้วหัวหายไปไหนอะแต่ว่าตำรวจนะคะไม่เจอฆาตกรไม่เจออาวุธสังหารคือก็ไม่รู้ว่าโอซานะตายได้ยังไงนะคะ และตำรวจก็ได้ทำการสอบถามนักเรียนทุกคนรวมถึงอายาโนะด้วยแต่ว่าอายาโนะเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานอะไรไงก็คือแบบว่ารอดตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะทุกคน แล้วตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการกลับโรงพักไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนรุ่นพี่นะคะร้องไห้หนักมากเพราะว่าเพื่อนข้างบ้านเนี่ยได้ตายไปนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพื่อนข้างบ้านตายก็ยังมีเราอยู่นั่นก็คืออายาโนะนั่นเองนะคะรุ่นพี่ไม่เป็นไรนะโอ้โอ้จุ๊บ และอายาโนะเนี่ยก็เดินหน้าตามความรักของตัวเองต่อไป โอ้ยเป็นการ ทารุณหรือฆาตกรรมที่โหดมากๆเลยนะคะรอบนี้เนี่ยโห คือจะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ย Jubjang กับอายโนะหรือว่าน้องยันจังก็คงจะนอนหลับฝันดีแล้วล่ะค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครอยากให้ Jubjang จัดการโอซานะในแบบไหนหรือว่าอยากให้จัดการใครต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฉันยังมีวิธีการฆ่าอีกเยอะมากๆเลย อย่าให้ฉันต้องขุดทุกอย่างมาใช้นะ ฮ่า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 